โูกมาปาตะรยตายาารังอันจบรเกเกวีเหตเกวาริยุันเกนเกปาริยังยบนุคุังกิังันยังว่าีทังว่าพีถิงว่โคจังว่โจกเซสันตริตวะวาสันราเปตวะวะตั้งมุโนเนโอ้รยะนุ้ราเปยาะนัุจังว่กัญเชยปาริยังยบนุคุังเกวีหารเอสัยยังสันตริตวะวาสันราเปรวะวะตั้งมุโนเนโอรยะนู้ราเปย์าอนาบปุจังว่กัญเชยปาริยัง โยภนะกุสังคิเกเวหังเรชานังโกปุพกะรังปิคุมนุปจาทยังมะยาจะสัสสัมปะโตโภวิสติโสปะกัมมิติเตตะเตวะปะเตังกะทิตตะวะอนันตังปาริยังโยภนะปิคุปุงปิโตนัมโนสังฆิกาวิหาระนิคะเรวันทะนะภเยวะปาริยังโยภนะกุสังคิเกวิหาเลอุปะริวะหันตคุติยาจารย์ปารังมันยังวะปิรังวะปิติทีไซนะวะนิปะติวะปาริยังสละกะมันังกุนาวิยาลังลีมะเนนะ ยาวาทวาระกสากรัตปนายาโรคตันดีปริกรรมาย a ตวิติจาตนาสัปเรียยังอัเปรีเตติเตนติตาัดต้องตัวเชอถืจริงอัเปรีเตปิติโตอัติทใยาปาริยังโยบุญกุชานังสปารังกังตุกังตีนังวามันิกังวสินเจยวสินจาปยวปาริยังผุระคามะวะโคตุติโย